นาต่อสวดมนต์พระกิ่งพลิพินาติทั้งที่36ประจำวันที่5มิถุนายน2อง8นะครับบทที่11บทสวดมังคลสุดตังอเสวนาจะพาเรานังปฏิทานจะเสวนาปูชาจะปูชานียานาเอตัมมังคลมุตตังปฏิรูปะเทสะวาโสจะอุเพจะกตะอุญยะตาอัตตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคระมุตตังพะหูสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจะ ยาวาจาเอตัมมังคารมงอุตตมังมาตาปิตุอุปทานังปุตตะธารัสสังฆะโหอาณากราจักกรรมมันตาเอตัมมังคารมอุตตมังทานันจะกธรรมะจะริยาจะยาตักการนันจะกสังฆะโหอนัวัชานิกรมานิเอตัมมังคารมุตตมังอารติวิรติปะปามัชชะปานาจัสัญญโมอัปะมาโทจัทเมสุเอตัมมังคารมอุตตมังคารวโจนิวาโตจัสรุตถีจะกกตัญยุตา กาเลนะธรรมะสวรังเอตัมมังคารมุตตมังขันตีจะโสจะวัสตาสมะนานัจะทัสนังกาเลนะธรรมะสาขะฉาเอตัมมังคารมุตตมังตาโปตจะจะรัมมะจารยันจะอริยาสัจานะทัสน์ทัสนังนิพพานะสติกิริยาจะเอตัมมังคารมุตตมังพุทธะโลกาธรรมเะหิตจิตตังยสะนังปติ อโศคังวิรชังเขมังเอตัมมังขระมุตตมังเอตาทิสานิกตวานะสัมพัทธะมะปะราชิตาสัพพัทธะโสทินคัจฉันติตันเตสังมังขรมุตตะมันติบทที่สิบสองพุทโรัตนผลิตยังกินจิวิตังอิทาวาหุรังวาสักเเคสุวาอย่างรัตนังปณีตังะโนสมังอัติตถาคเตนะอิธัมปิพุเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขยังวิราคัง อะมะตังปะนีตังยะทัตชะคาสกัญามุนีสมาหิโตนะเตนะธมเมนะสมาธิกินจิธัมปิธเมรัตนังปะีตังเอเตนะสเจนะสุวัตถิโหตุยมพุทธเสโทตร,ริวันนะอีสุจริงสมาธิมานันตริกัญยะมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติิธัมปิธเมรัตนังปะีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุ เยปุคาราอัฏฐะสตังปะสัทถาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทะขีเนยยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหัพผลานิอิทัมปิสังเคระตรังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปะยุตตามะนัสสทันเหนะนิกามิโนโคตมะสาสะนมหิเตปติปตาอมตังวิไคหะลัทธามุทานิพุติง คุณชะมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนาวังนัติสัมภวังวิรัตตจิตตายะติเจพระวสีเตขีณพีชาอภิรุนหิฉันทานิพ,พันติทีรายะถายามปะทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะส,สุวัติโหตุบทที่สิบสามสวดธรรมบทสาสวัสดิส์อัตตาหาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปรชาอัตัก ทันตะสะโปสะสะนิจังสัญญะตะจาริโนเนวะเทวนาคันทพูนามา,ร,ารุสหะพรหม,มนาชิตังอภะชิตังกะยิราตถารุปัสสะชันตุโนปทธีสิสิบสี่บทสวดเกตุปุตสูตรพาสิตามิทังเตนะภะขวตาชาณตาปัสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทธเทนะเอทะตุงเหมมอนุสสะเวนะมาตะระม,มะตรายะมาอิ ติกรายมาปิตากะสัมปะทาเนนะมาตักะเหตุตุมานะยะคะเหนะมาอากาปะอาการะปะริวิตาเกณะมาทิฏฐิวิชานะขันติยามาพัะระรูปะตายะมาสมาโนโนคารุยะธาตุเมเหอตะนาวะชาเนยะธาอิเมธรมาอุสราอิเมธรมาสาวัชาอิเมธรมาวินยุขเรตตาอิเมธรมาสมัตตาสมาทินา อหิตายะทุขายะสังวัตตันติอัฏฐุเมเหปชะเผยยายะธาทาตมเหอตตะนาวชานเยยะธาอิเมธมากุสราอิเมธมาอนาวชัอิเมธมาวินยุปสัทธาอิเมธมาสมาตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐุเมเหอุปะสัมปัชชะวิหะเรยยาถาติบทที่สิบห้าบทสวดอุปะเนยสูตร อุปนิยติชีวิตปปามะปะมายุงชรูปนิตะสะสันติตานาเอตังพยังมรณะนเปขมานโนปุญญานิกัจยิราทะสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตามะปะมายังชรูปนิตะสะณสันติตานาเอตังพยังมรณะนเปขมานโโลกานิสังปะชะเหสันติเปโขโยทะกายเยนะสังยโมวาจายะอุทะ เจตัสสะตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวะมโนปะกะโรติกุญยังธรรมูหะเวรคัติธรรมะจาริงธรรมะสุจิโนธรรมโมสุจิโนสุขมาวะหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจิเนณทุขติงคัจฉติธรรมะจาริสัพเพสังขาราอนิจจติยะธาปัญญายะปัสติอาถานิพิทติทุเคเอสัมโควิสุทธยาสัพเพสังขารา ุขาติยธา,าปัญญายาปสาติอาัถานิพนธิตุเขสัมโควิสุทธิยาสัเพธมาอนัตาติยถาปัญญายะปสติอัถานิพนติตุเขเสามโควิสุทธิยาบทที่สิบหกบ,บทสวดอปันนกะชาดกอป,ปันนกัฐานะเมเกทุติยังอาหุตักกิกาเอตัธัญญายะเมทาวีตังคณะเขยะอป,ปันนกังพาหุงเวสรานาังยันติปภะตานิวนานิจาอารามะอุขะเจตานิ มนุสาพยะตชิตาเนตังโขสรังเขมังเนตังสระมุตมังเนตังสระมาคมะสัพพะทุขาปมุตติโยจ่พุทธันจะธรรมันจะสังคันจะสรังคโตจตาริอริยสัจานิสัมมัปปัญญายะปัสสติทุขังทุกขาปมุปาปาทางทุกขะสัจจะอติกมังอริยจะอัฏฐางขีกัางทุกขูปะสมะคาไมนังเอตังโขสรังเขมังเอตังสระมุตมังเอตังสระมาคมะ สภาพทุกขาประมุจติบทที่17บเจทสวดพัะเทกะรัตคาถาอตีตังนานะวาคะเมยันปะติกังเขอนาคตังบุคคลไม่คงเดินถึงสิ่งทั่วเรื่องแล้วไม่ควมุ่งหวังสิ่ที่ยังไม่มาถึงยาติตีตัมปะหีนันตังอับปัปตันจะอนาคตังสิ่งได้ล่วงไปแล้วสิ่งนั้นเป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโย ทำมังตะทะตะวิปัสสติอสังหิรังอสังคุปังตังวิทามัุพะรูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมะปัจจุบันไม่งงงงไม่คอนเคลในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองให้โปร่งเธออเชวะกิจจะมาตะปังโกชัญญามารณังสุเวพึงทำความเพียรเสนวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งณหิโนสังคะรันเตนะมหาเสเนนะมัจุนาเเพราะว่าความแบบนี้กับมัจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแกเราทั้งหลายวีวังวิหาริมาตาปินอโหรตตะมาตันทิตังตังเวพัเทกะรัตโตติสนโตอาจิคเตมุมีติพระมุนีผู้สงบย่องด้วยบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกิดขันทั้งวันและทั้งคืนนั้นแล้วว่าผู้มามีราตีหนึ่งเจริญด้วยป,ว 18, ประการชนิดแลบทที่สิบแปดบทสวดพินาศปัจจเวขณะปาถะชะราธรรมโมมิชรงอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะลงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธ์ทโมหิพยาธีงอนตีโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะต้องพอ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะรมโมหิมรณะงอนตีโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะต้องพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเ,เมปิเยหิมะนาเปหินานาภาโวพินาภาโววินาภาโวเราจะอาเว้นเป็นภาษาคือว่า,าจะต้องพัดผ้าจากของรักของเจตจำนทั้งหลายทั้งปวงกรรมัสสะโกมหิกรรมะทายาโทกรรมะโยนิกรรมะพันธุกรรมะปฏติ สารโนรมีคำของตนมีคำเป็นผู้ให้ผมมีคำเป็นดูนเกิดมีคำเป็นผู้ติดตามมีคำเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกริสามิกรยานาังวาปาปังวาตัสะทายาโทภวิสามิเราทําการอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนันสืบไปเอวังอันเหหิอภินหังปัาจจะกเวขิตาพังเราสละโภคภัาอย่างนี้ทุกวันเถิดบทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขับปัตตาจะนิทุกขาพยาปตาเจนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหตุสภพปิตานิโนเอตาวตาจะอมเหหิตสัมพตางบุญญาสัมปทางสภพเทวานโมทันตุสภะสัมปติสทธยาทานังทัตันตุสัพทายะสีรังรักขันตุสัพทาทาวนาพิรตตาโหตุคาฉันตุเทวตาคาตาสเพพุทธาสภพธรรมาสภพสังฆาพระลัปัตตาปเจกานันจะยังพลัง อหันตานั้นจัดเตชนะระขังปันธามิสัพโสบทที่20บโุโสเทวตาปฏิทานคาถาหันธรรมยังปฏิทานาคาถายโยพนามเสยยาเทวตาสันติวิหารวศินีถูปเปขเรโพธิขเรตหิงตหิงตาธรรมะทานเนนะพวันตุป,ปูชิตาสถิงกระโดงเตทะวิหารมันเรเถราจะมัช,ชานาวกาจะพิคบวสารามิกาธานาปะปฏีอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสารา สปานะภูตาสุขิตาพระวันตุเตชราผู้ชายเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสธชาตาอัฐโบปปาติกานิญานิกัรธรรมังวรังปฏิจัตเตสเพปิทุขสกรณตุสังขยังทาตุจีรังสตังธโมธรรมัทราจะปุคราสังโคโหตุสมะโควะอัธายะจะฮิตายะจัจอัมเหรักขตุสัทธรมโมสเพปิธรรมจารีนวุฒิสัมปาปุเนยามะทเมอริยะปเวทิเต บทที่ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพะปฏิทานาคาถาหันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยพนามาเสปุญญสิธานิกตัตถะยานัญญาณิกตานิเมเตสัญจะพาคิโนโหนตุสัตตานันตาปามานกาเยปิยาคุณะวันตาจะไมหังมาตาปิตาทะโยทิฏฐาเมจาปะ ยะทิถาวาอันเยมัชัดตะเวริโนสาตาติถันติโลกัสมิงเตทุมเตเตภุมมาจะตุโยนิกาปัญเจกะจะตุโวการาสังสะตันตาภาวาพาเวยาตังเยปฏิทานามเมอนุโมทันตุเตสยังเยจีมังนัปปะชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงมะยาธินานะคุญญานางังอนุโมทนาเหตุนา สเพสสตาสธาหโหนตุอเวราสุขะชีวิโมเขมแมปะทันจะป,ะปัปโปนตุเตสาสาสิทธสตังสุขาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอขอเทพเทวดาทั้งหลายแจ้งแกสัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพาเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความหวังดีของสัตเหล่านั้นจงสําเร็จเถิดเตื้ออนุภาพแห่งศัจจะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุสง์แห่งการบูชาพระตนะตายด้วยการสารยาบทสมบูรพระสูตรพระปรลิตและพระคาถาเราน,นี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีเก่ข้าพระเจ้าขอให้พุนจากทุกภัยนักปวงขอให้ข้าพาเจ้าจงริทั้งทางโลกและทางธรรม ขอโทษทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนโมทนาในการสวดสัทยามน์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนโมทนาแล้วโปรดอเมรพรให้เกียรติข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระ่งพริพินาศโดยบุญฤทธิที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดบาวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นท,ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจองเตรียมด้วยรูภาพแห่งพระประดิษฐ์และคมงคลในพระคาถาต่างๆขอจองสาเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอรมบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายัเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้องถวายเป็นพุทธ,ธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีเจตสาร่วมสดมตจเรจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากาจไ่้จากภัยทั้งปวงเพื่อความทุกข์กายทุกใจทั้งสิน้นประสบความสำเร็จจะร,รู้ในหน้าที่การงานชนะโอุปสรรคและมันทั้งหลายสรบ,บุญพร้อมด้วยท่านอาจารย์สมบัติบุริบารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเจริญปัญญาญาและเจริญด้วยสุริยทอชัยทั้งสี่คืออายุวันณะสุขภาะเทินขพอนโมธนาบุญกับขบคโยสิทิทุกท่าน